ช่วงปีใหม่หายมีโจรบุกเข้ามาแล้วปรากฏว่าพอเปิดกล้องวงจรปิดภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาบันทึกภาพของคนก่อเหตุมีสองคนและปรากฏหนึ่งในนั้นเป็นลูกจ้าง
อืม อืม อ้าว
คือเคยทำงานอยู่ที่นี่มาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ลาออกไปแล้วระยะหลังเหมือนกับมีญาติเขาอะเหมือนเกลือเป็นหนอนนะคะ
อืม
ทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็เลยบอกว่าไม่อยู่นะ
เออ
คือในจ้างอาจจะไม่อยู่ช่วงปีใหม่คุณผู้ชมคนก่อเหตุชื่อว่านายเจษดาแล้วก็นายอิสระเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพตอนที่เจ้าตัวเนี่ยขับรถเก๋งรอบบ้านแล้วก็เพื่อที่จะดูลาดเลาหลังจากนั้นปีนเข้าไปในบ้านของผู้เสียหายปีนอยู่ตรงขอบกำแพงและเดินไต่ข้างลงลงไปข้างล่างซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นรอยต่อช่วงเนี่ยค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลังจากนั้นคือเจ้าของบ้านไม่มีใครอยู่เลยฉกทรัพย์เข้าไปทั้ง นาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนมของเต็มไปหมดเลยพอเจ้าของบ้านเขากลับมาคือจริงๆไม่ทันได้กลับมาด้วย
อืม
เขาเปิดวงจรปิดดูทางโทรศัพท์มือถือตอนนั้นเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ราชบุรีสุดท้ายแล้วมีการควบคุมตัวได้คุณผู้ชมทรัพย์สินสามล้านมันเอาไปไหนรู้ไหมคะ
เออ
ฝังดิน
โอ๊ย
ดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพาไปขุดหาของกลางค่ะจากกรุงเทพมหานครเอาไปฝังดินนู่นแก่งคอยสระบุรี
เดี๋ยวนะ มีนาฬิกานะ นาฬิกา
เออแล้วถุงแดงอะกระเป๋าอยู่ไหนอะ
นาฬิกา
ฮะ กระเป๋าอยู่ไหนอะ
นาฬิกา นาฬิกานาฬิกา
เงินไม่ครบนี่หว่า อยู่บ้านไง
นาฬิกา
อืม ไปเอาที่บ้านมากระเป๋าอะ
เดี๋ยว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 ถ้าอยู่บ้านเดี๋ยวลองไปที่บ้าน
เอาไง เพราะว่ากระเป๋ามันอยู่ที่บ้านใช่ไหม
อืม
เออ
ถ้าอยู่บ้านต้องไปที่บ้าน
กระเป๋าเขียวอยู่ใต้เบาะพี่ ฮะ อ๋อใต้เบาะรถงั้นก็อยู่ใต้เบาะรถแหละ
อ่าอ่า
โอ้โหคุณผู้ชมคะ คือไอ้ตัวต้นเรื่องนี่ห้วยเจษดาเจษดาเคยทำงานอยู่กับผู้เสียหายมาก่อนและลาออกมาละลาออกมาขับแท็กซี่นะคะ
อืม
แต่แม่ยายเนี่ยยังทำงานอยู่ที่โรงงานรั้วเดียวกันกับบ้านนายจ้าง
อ๋อ
แม่ยายก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของบ้านไม่อยู่นะตัวเองก็เลยจะหาเงินเที่ยวสิ้นปีชวนเพื่อนปีนบ้านเขาและหยิบมาแต่ของดีๆเห็นไหมกระเป๋าแบรนด์เนมก็หลายแสนนาฬิกาเนี่ยเรือนละไปหลายแสนเอาไป
อืม
เอาไปอะไรรู้ไหมบางส่วนแบ่งไปฝังดินนาฬิกาหลักแสนเอาไปจำนำได้ตังมา หกพัน บาท
เดี๋ยว มันรู้ไหมเนี่ยว่านาฬิกาแบรนด์เนมหรูทั้งนั้นเลยนะ
เออ หกพัน จะเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่แล้วสุดท้ายวันนี้ตำรวจจับได้เงินใช้หมดแล้วค่ะ
อ้าว
ดียังมีของบางส่วนเนี่ยเอาไปฝังดินเอาไว้ที่บ้านล่าสุดวันนี้คือเจษดาเนี่ยโดนจับไปแล้วแต่เห็นบอกว่ามีทรัพย์สินบางส่วนฝากเพื่อนที่ไปด้วยกันคือนายอิสระ
เออ วันนี้ฮะคุณผู้ชมน้องแพรพัฒน์พัชรีเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วไปเจอกับญาติของนายอิสระด้วยชื่อว่าทางด้านของคุณจีก็แล้วกัน ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งเจออิสระไปเนี่ยเมื่อประมาณวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง โดยตอนนั้นน่ะนายอิสระมาหาที่บ้าน แล้วก็มาสวัสดีปีใหม่ ตอนนั้นก็ยังอวยพรไปเลยนะ บอกเออเนี่ยหลานขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะ ลักษณะของอิสระก็ดูปกติดี ไม่ได้ดูว่าเป็นโจรเพิ่งจะไปขโมยของมาเลยก่อนหน้านี้หลานของตัวเองเป็นคนเงียบๆไม่เคยคุย แล้วก็บอกนะ หลานเนี่ยตั้งใจทำงานเป็นคนขยันทำมาหากิน ยอมรับตอนที่ตำรวจมารวบตัวอิสระตอนนั้นตัวเองตกใจมากเพราะหลานคนนี้ไม่เคยมีประวัติเสียหายไม่เคยมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยมาก่อนคาดการว่าน่าจะเสียเพราะเพื่อนก็คือเจษฎามาชวนไป แม่หงายการ์ดเสียเพราะเพื่อนอีกแล้วอ่ะลองฟังเสียงญาติดูฮะ
ญาติกันนั่นแหละ
ก็พี่น้องกันญาติกัน
อ๋อเป็นญาติกัน
อืมอันนี้เราไม่รู้อีกอะเพราะว่าส่วนมากมันมันไม่ค่อยได้อยู่นี่นะ
ใช่
ตอนนั้นมันไปทำงานกับแม่เลี้ยงตอนตอนนั้นไปทำอยู่กับพ่อเขาพ่อเขาเสียเขาไม่ไม่มีพิรุธอะไรไม่ได้มีอะไรนะพูดถึงเขาเจอเขาสามสิบสามเอ็ดเขายังมาช่วยซ่อมซ่อมรถนะพี่น้อง
ใช่มันไม่มีทีท่าด้วยนะ
เนี่ยค่ะเอาเกลือเป็นหนอนแท้ๆเลยคุณผู้ชม